เจมส์มิลเนอร์กล่าวคำไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งถึง DiogoJota ผมรักเขาอย่างแท้จริง รักมากจริงๆ เจมส์มิลเนอร์กล่าวไว้อาลัยอย่างเต็มไปด้วยอารมณ์ถึง DiogoJota โดยเขาอธิบายว่าเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมที่ผมชื่นชอบที่สุด และตอนนี้เขาได้ให้เกียรติโชต้าด้วยการสวมเสื้อหมายเลข 20 แทน มิลเนอร์และโชต้าเคยลงสนามด้วยกัน 71 นัดที่ลิเวอร์พูลและสร้างมิตรภาพที่ดูเหมือนจะไม่คาดคิดขึ้นมา เนื่องจากความแตกต่างที่เห็นได้ชัดระหว่างทั้งคู่ แต่สิ่งที่ก่อเกิดขึ้นคือสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น มิลเนอร์เปิดเผยอย่างเจ็บปวดกับ The Athletic ว่า เขากับโชต้าเพิ่งส่งข้อความหากันในคืนก่อนที่โชต้าจะจากไปอย่างน่าเศร้า ไม่มีเรื่องใหญ่โตอะไร แค่ถามสารทุกข์สุขดิบกันตามปกติ มิลเนอร์เล่าก่อนพูดถึงช่วงเวลาที่ได้รับข่าวร้ายที่สนามซ้อมไบรตัน มีคนถามผมว่าจริงหรือเปล่า ตอนนั้นผมเองก็ยังไม่รู้ จึงต้องส่งข้อความไปถามที่ลิเวอร์พูลแล้วมันเลวร้ายจริงๆ ไม่มีวันที่หนักหนากว่านั้นอีกแล้ว ภาพที่ยังคงติดตาคือจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเจมส์มิลเนอร์เดินออกมาจากงานศพของ DiogoJota ที่กอนโดมาเมื่อเดือนที่แล้ว พร้อมด้วยฟาบินโยและทีอาโก ต่อมามิลเนอร์ได้เลือกสวมเสื้อหมายเลข 20 ที่ไบรตันเพื่อเป็นเกียรติแก่เพื่อนรักของเขา คำพูดที่ออกมาเต็มไปด้วยความรู้สึก และสะท้อนถึงตัวตนของโชต้าที่มีความหมายต่อผู้คนมากมาย ผมรักเขา รักจริงๆ รักในฐานะนักเตะ และยิ่งรักในฐานะเพื่อนร่วมทีมและเพื่อนสนิท รักมากจริงๆ มิลเนอร์กล่าวว่า คาร์ลอส บาเลบาอยากเปลี่ยนเบอร์เสื้อ เลข 20 จึงว่างเปล่า และผมรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ทุกครั้งที่ผมใส่ชุด ผมจะคิดถึงเขาเสมอ แม้ทั้งคู่จะอยู่ร่วมกันที่ลิเวอร์พูลเพียง 3 ฤดูกาล และอาจไม่คิดว่ามีอะไรเหมือนกันมากนัก ต่างสัญชาติ ต่างวัย แต่พวกเขากลับสนิทกันตั้งแต่แรกพบ มันอาจเป็นเพราะว่าเราทั้งคู่ดื้อพอๆกันจริงๆ คนมักบอกว่าผมดื้อ แต่บอกเลยว่าโชต้าไม่แพ้ผมแน่ มิลเนอร์ย้ำว่าโชต้าเป็นคนที่สุดยอด เป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดในชีวิตนักฟุตบอลของเขา เขาเป็นคนสนุกเสมอ ชอบแกล้งคนอื่น เข้ากับใครก็ได้ในห้องแต่งตัว
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์และแชร์ กด Thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ